อ่าสวัสดีครับ เมื่อกี้เพิ่งไปไถเซิร์ฟสเก็ตมานะครับ แล้วก็ เห็นเจ้าหมอนี่เขานอนรอทิ้งอยู่ข้างทางนะครับ ก็เลยว่าจะเก็บมาชุบชีวิตแล้วก็จัดเป็นสวนของเราเลยนะครับ นี่ดูแล้วก่อน แต่ว่าสภาพน้องมาเนี่ยแบบหนักอยู่เหมือนกันฮะ แต่ว่าใบใหญ่มากเลยนะ ดูแล้วก่อนเทียบกับมือใช่ไหมใบใหญ่มากนะครับ อืมนะดีเลย เรากำลังต้องการสไตล์ดิบๆอยู่เลยครับ นี่ เดี๋ยวเรามา ลองดูว่ามันจะชุบชีวิตได้ไหมนะครับ พลูด่างใบยักษ์เลยนี้ใบสวยดีครับนี่นะ สวยเลย พอไหวไหมเนี่ยหืมอ่า เดี๋ยวเรามาดูต่อคลิปหน้านะว่า ว่าหลังจากที่ <laughs> ทำการชุบชีวิตเนี่ยว่าจะฟื้นหรือไม่ฟื้นนะครับนะเราถ้าถ้าฟื้นนะครับ เราก็จะลงความดิบๆนะครับ ตรงมุมนี้ครับเป็นโปรเจกต์ต่อไปนะครับนะเราจะได้มีอีกมุมหนึ่งของบ้านนะครับ เป็นสวนเอาไว้สำหรับพักผ่อนนะครับ นี่นะโอเค เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวมาดูนะครับว่ารอดหรือไม่รอดนะครับ โอเคครับ นี่เลยเราพยายามแยกชิ้นส่วนเขาก่อนนะ ดูว่ามันจะไหวไหม หลังจากที่เราประเมินแล้วนะครับ ก็น้องค่อนข้างช้ำมาเหมือนกันนะครับ น่าจะโดนถูกตัดมาหลายวันแล้วฮะนะครับ แล้วก็ค่อนข้างเป็นก้านที่ค่อนข้างแก่เหมือนกันนะนะครับนะครับเราก็รอลุ้นนะครับว่ามันจะแตกรากออกมาได้เปล่านะครับ ก็ตอนนี้เดี๋ยวแช่น้ำไว้ก่อนนะครับ แช่น้ำ <coughs> นะครับ แต่ว่าเข้าใจว่าพื้นเพของน้องเนี่ยน้องน่าจะอยู่ในดินมาก่อน ไม่รู้ว่าอันนี้เนี่ยต้องทำยังไงได้บ้างเนาะนี่เดี๋ยวเรามาดูว่าคลิปหน้าเนี่ยน้องจะรอด หรือจะรุ่ง <laughs> นะครับดีเลยฮะกำลังมองหาเจ้าใบด่างๆ แล้วก็เป็นปลูกง่ายๆแบบนี้แหละครับเจ้าพลูด่างใบยักษ์เลยครับนี่ใบค่อนข้างใหญ่มากเลยนะเนี่ยนะใหญ่กับหน้าใหญ่กับมือใหญ่กับใหญ่กับเนี่ยเนี่ยถ้าดูว่าใหญ่กับผมเยอะเลยนะนี่นะครับใหญ่มากเลยโอเคเดี๋ยวเราดูนะครับในคลิปต่อไปนะ <laughs>